คอสเพลย์หรือว่า costume player หรือในภาษาญี่ปุ่นที่พูดว่าคอสุเพรนะครับเป็นกระแสนิยมของวัยรุ่นที่แต่งตัวเลียนแบบตัวละครทั้งในหนังสือการ์ตูนการ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็เกมคอมพิวเตอร์ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกจนมีการจัดการแข่งขันคอสเพลย์ชิงแชมป์โลกขึ้นครับ ญี่ปุ่นเองก็กำลังพยายามแข่งขันกับเกาหลีใต้นะครับในการเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมป๊อปหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่มีทั้งละครเพลงเกมการ์ตูนคอสเพลย์นั้นก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์นั้นครับแล้วก็มีการจัดแข่งขันหาตัวแทนจากประเทศไทยไปชิงแชมป์โลกซึ่งวัยรุ่นไทยที่ร่วมงานนี้บอกว่าคอสเพลย์นั้นช่วยให้พวกเขาได้คิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเครื่องแต่งกายแล้วก็รูปแบบในการแสดงด้วยติดตามได้จากคุณจิรชาตาเอี่ยมรัศมีครับ
ค่ะคุณชัยรัตน์คะการ์ตูนญี่ปุ่นนั้นเข้ามาในประเทศไทยเราหลายสิบปีแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับวัฒนธรรมการแต่งคอสเพลย์เพิ่งจะเข้ามาในบ้านเราเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เองค่ะแต่ว่ากระแสตอบรับและความนิยมนั้นก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่เฉพาะบ้านเราเท่านั้นแต่ว่าในหลายประเทศก็เหมือนกันซึ่งไม่น่าแปลกใจค่ะที่ญี่ปุ่นจะหยิบวัฒนธรรมป๊อปอย่างเรื่องการแต่งกายแบบคอสเพลย์นั้นเป็นหัวหอกในการบุกเพื่อสร้างกระแสความนิยมญี่ปุ่นในประเทศต่างๆส่วนกระแสตอบรับก็อย่างที่เห็นด้านหลังนี่แหละค่ะ
ดูเผินๆอาจจะนึกว่านี่คือบรรยากาศในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าสิงคโปร์ที่วัฒนธรรมคอสเพลย์หรือการแต่งตัวเลียนแบบการ์ตูนหรือเกมที่ชื่นชอบได้รับความนิยมอย่างสูงแต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือลานกิจกรรมในห้างสรรพสินค้าใจกลางกรุงเทพที่มีการจัดประกวดคอสเพลย์เพื่อเลือกตัวแทนจากประเทศไทยไปประกวดในงาน World Cosplay Summit ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น และไม่ใช่ว่างานนี้จัดกันเองโดยเด็กๆและผู้ใหญ่ที่นิยมชมชอบในการแต่งคอสเพลย์เพราะว่าสถานทูตญี่ปุ่นเป็นผู้ให้การสนับสนุนจัดงานนี้ขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศลุ่มแม่น้ำโขง
ก็คุณภาพหรือแต่งตัวเมืองไทยก็รู้สึกสูง และผมดีใจมากที่เมืองไทย มี วัฒนธรรมพบนั้น นะครับ คน นะครับเป็นธรรมดาหรือ ครับเหมือนกันครับ
うん。
หากเกาหลีใต้ใช้วงการบันเทิงนำการทูตแล้วล่ะก็ ญี่ปุ่นซึ่งประสบความสำเร็จในการส่งออกการ์ตูนและใช้ดนตรีที่เคยเป็นที่รู้จักในนาม J-Rock ซึ่งก็ถือเป็นต้นแบบของการทูตสมัยใหม่แนวนี้ และการทูตแนวใหม่ล่าสุดสำหรับญี่ปุ่นก็คือนโยบาย J-Cool ที่การแต่งคอสเพลย์ก็รวมเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามาถูกจุดอย่างยิ่ง ปามี่อายุ 22 ปีที่ชื่นชอบการแต่งคอสเพลย์และร่วมในการประกวดครั้งนี้ด้วย มองว่าการใช้วัฒนธรรมป๊อปสร้างกระแสนิยมในญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่ดี และทุกประเทศก็อยากเผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเองกันทั้งนั้น
ก็มันก็เป็นหนึ่งในความคิดของเขาเหมือนคนไทยก็เหมือนกันนะคะ คนไทยก็พยายามจะให้คนอื่นรู้จักวัฒนธรรมของตัวเอง อย่างเช่นรำไทยชุดไทย ของเขาก็คล้ายๆกัน แต่ของเขาออกมาแนวนี้แล้วก็ได้เสียงตอบรับจากวัยรุ่น
ถูกใจวัยรุ่นก็เพราะการแต่งคอสเพลย์ทำให้พวกเขาได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ แสดงฝีมือในการตัดเย็บเสื้อผ้าคอสเพลย์หรือว่าออกแบบด้วยตัวเอง ได้คิดการแสดงทำ sound ประกอบการแสดงเอง และเมื่อได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน ถ่ายรูปแสดงบทบาทสมมุติด้วยกันก็ยิ่งสนุก แต่ว่าวงการคอสเพลย์ไม่ใช่แค่การเล่นสนุกเพียงอย่างเดียว เพราะว่าต้องทุ่มเททั้งกำลังสมองกำลังทรัพย์ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เคียวสาววัย 25 ปี ซึ่งชื่นชอบการแต่งคอสเพลย์มานานหลายปีแสดงความห่วงใย
เพราะแบบบางคนท้อแล้วก็แบบ เหมือนเขาแบบว่าบางทีเขาอาจจะแบ่งเวลาไม่ค่อยถูก แล้วบางที เขาจะเสียการเรียนบางทีแบบบางคนติดเกมติดการ์ตูนมากเกินไปแล้วก็ทำคอร์สมันก็เลยบางทีอาจจะทำให้แบบต้องไปขอเงินพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยแล้วพ่อแม่ก็ดูมันไร้สาระไม่เห็นจะได้อะไรเลย
สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ไม่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะชอบหรือไม่ แต่การเล่นคอสเพลย์ก็กำลังแพร่ไปพร้อมกับเกมและการ์ตูนญี่ปุ่น ทั้งมังงะหรือว่าหนังสือการ์ตูน และอนิเมะหรือการ์ตูนแอนิเมชันที่ตะลุยทะลุทะลวงไปในหลายประเทศ และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว วงการคอสเพลย์ที่สวยงามสร้างสรรค์อลังการงานสร้าง ไม่ได้จำกัดแต่ประเทศต้นตำรับอย่างญี่ปุ่นประเทศเดียว เห็นได้ชัดในการประกวด World Cosplay Summit ปี 2008 ที่ทีมจากบราซิลคว้าชัยมาครองได้ และในงาน World Cosplay Summit ปีนี้ ทีมไทยทีมนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน 15 ประเทศที่จะร่วมประกวดที่ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมต่างชาติที่ไหลบ่า แต่ก็มีเสียงเล็กๆจากเคียว ผู้ที่คลุกคลีในวงการคอสเพลย์ว่า คงยากที่วัฒนธรรมต่างชาติจะกลืนกินวัฒนธรรมไทย
แต่พูดถึงเรื่องว่าเขาจะกลืนกินวัฒนธรรมเราไหม อันนี้มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยเพราะว่าจะบอกว่ากลืนกินไหมมันมาเป็นในรูปแบบของเกมของการ์ตูน มันอยู่ที่ว่าวิจารณญาณของแต่ละคนที่จะอ่านการ์ตูนเล่นเกมว่าเขาอ่านการ์ตูนเล่นเกมหรือว่าเขาโดนเกมเล่นหรือโดนการ์ตูนควบคุม